เธออดีตภรรยาออยธนา เผยภาพคู่ทิมพิธาแต่เจอเอมมี่ช็อต feel ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ฮอตเกินต้านจริงๆ ถึงแม้จะไม่ได้นั่งแท่นนายกก็ตามสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นขวัญใจสาวๆทุกเพศทุกวัยจริงๆ ชนิดที่ว่าใครเจอตัวจริง ยิ่งต้องขอมีรูปคู่ ล่าสุดเธอรวรี อดีตภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มออยธนา บังเอิญไปเจอก็เลยขอถ่ายรูปคู่ทิมพิธา แถมยังโพสต์โมเมนต์น่าอิจฉานี้ลงใน IG พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ @pita.ig @tim_pita ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น IG น่ารัก มีความตาร้อน โอ้ยอิจฉามากค่ะ น่ารัก ดีใจจังค่ะ เป็นแฟนคลับทั้งคู่เลยค่ะ love ค่ะ อากอยากเจอบ้าง อิจฉาแม่มาก แต่งานนี้ดูเหมือนว่าคอมเมนต์ของเพื่อนสนิทอย่างเอมมี่กลิ่นประทุมจะช็อต feel มาก หลังจากเจ้าตัวได้เบรกเพื่อนรักเอาไว้ว่า เขามองคนถ่ายช็อต feel เพื่อนมาก